ผมอยู่ในวงการโภชนาการมามากกว่า 14 ปี โภชนาการเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีการพัฒนาตลอดเวลา ข้อมูลการศึกษาด้านคลินิกใหม่ๆ สอนให้เราเข้าใจสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน สิ่งที่ผมประทับใจช่วงนี้คือการวิจัยในวิตามินดี เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าวิตามินดีมีประโยชน์กับร่างกายเท่าไหร่ แต่วันนี้เราค้นพบว่าวิตามินดีมีประโยชน์มาก แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการค้นคว้ากว่า 14 ปีของผมคือการค้นพบเทคโนโลยี FoodMatrix ซึ่งก็คือเราไม่ได้แยกแค่สารอาหารออกมาเท่านั้น แต่ความหมายก็คือเราใช้อาหารแบบที่มีส่วนประกอบของอาหารทุกอย่างสมบูรณ์ ความแตกต่างก็คือ คุณสามารถแยกวิตามินซีในรูปของกรดแอสคอร์บิกออกมาจากผลไม้ไม่ว่าจะเป็นส้ม แอปเปิล หรือฝรั่ง แต่ในธรรมชาติวิตามินซีไม่อยู่ในรูปของผงแป้งสีขาว มันไม่เคยเป็นแบบนั้นในธรรมชาติ มันจะอยู่ในรูปของ FoodMatrix ในส่วนประกอบของอาหาร เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำคือต้องแน่ใจว่า ตอนที่เราสกัดส่วนประกอบของสารอาหารออกมานั้น เราได้สกัดออกมาทั้งหมด หมายความว่าส่วนประกอบหลายๆ อย่างที่เป็นสารอาหาร เช่นโปรตีน amino acid คาร์โบไฮเดรต ลิพิด ไบโอฟลาโวนอยด์ เอนไซม์ ไกลโคโปรตีน ซึ่งร่างกายเรารู้จักเป็นอย่างดี และสามารถนำไปใช้ได้เป็นอย่างดี แทนที่จะสกัดสารแค่เพียงอย่างเดียว ซึ่งร่างกายนำไปใช้ได้ยากมาก และต้องใช้เอนไซม์เป็นจำนวนมาก เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายนั้นจะได้รับประโยชน์จริงๆ เราให้สารอาหารหลากหลายที่มีส่วนประกอบทั้งหมดของอาหารที่สมบูรณ์ แต่มีความเข้มข้นสูงของสารอาหารที่เราเลือก ซึ่งอาจจะเป็นวิตามินดี วิตามินซี กลุ่มของวิตามิน B complex หรือบางทีอาจจะเป็นแร่ธาตุเช่นเซเลเนียมหรือสังกะสี ดังนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับ FoodMatrix ก็คือ มันเป็นสารอาหารเข้มข้นรวมกับส่วนประกอบของอาหาร ส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก นั่นก็คือถ้าหากต้องการระบบลำเลียงสารอาหารในร่างกายที่ดี คุณจะต้องมีตัวลำเลียงที่ประกอบด้วยเปปไทด์หรือโปรตีน ซึ่งเป็นกรด amino acid ที่เรียงตัวกันแบบพิเศษในรูปของเปปไทด์ โดยจะเข้าไปยึดกับสารอาหารเพื่อช่วยในการลำเลียงสู่ที่หมาย แคลเซียม ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุด ถ้าคุณต้องการให้มันเข้าไปในกระดูกโดยตรง โดยไม่เข้าไปอุดตันในเส้นเลือดแดงสักก่อน คุณจะต้องให้แคลเซียมถูกลำเลียงไปสู่ที่หมายอย่างถูกต้อง วิตามินหรือแร่ธาตุทุกอย่างจะมีกรด amino acid เฉพาะตัว ที่สามารถช่วยเรานำสารอาหารเหล่านั้นไปในร่างกายได้โดยตรง ดังนั้นถ้าหากคุณต้องการให้เซเลเนียมเข้าไปสู่ที่หมายในร่างกายอย่างเหมาะสม คุณเพียงจำเป็นจะต้องใช้ FoodMatrix จำนวนเล็กน้อย เพราะมันมีประสิทธิภาพอย่างมากสำหรับร่างกาย การดูดซึม การนำไปใช้ การสะสม สิ่งเหล่านี้ล้วนสำคัญมากๆ ถ้าเราได้รับวิตามิน B ในระยะเวลาการอยู่ในร่างกายของมันมีอยู่จำกัดมาก อาจจะอยู่ได้เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าคุณรับวิตามิน B ในรูปของ FoodMatrix มันจะอยู่ได้เป็นเวลานานเพื่อทำหน้าที่ต่างๆในร่างกายของเรา ดังนั้นเรามีความยินดีมากที่บริษัทของเราได้มีเทคโนโลยีที่ก้าวไกล เพราะสามารถทำให้สารอาหารถูกส่งไปยังจุดที่ถูกต้องที่สุดของมันได้ เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์มากในอนาคต มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในด้านความรู้สึกที่ดีและด้านการทำงานของร่างกายที่ดีขึ้น